คุณสอนรามเสือคำรณ หรือน้องบูม หรือคุณชาย บูม ที่ทุกคนรู้จัก เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นบุตรของคุณแม่ปิยนุชบรรเทา และคุณพ่อวิสูตรเสือคำรณ มีพี่ชายหนึ่งคน คือนายธัญกรเสือคำรณ น้องบูม สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัชรวิทยา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร น้องบูมประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างแต่งหน้าทั้งในจังหวัดกำแพงเพชร และต่างจังหวัด น้องบูม เป็นคนที่มีอุปนิสัยนอบน้อม อบอ้อมเอื้ออารี และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นที่รักของพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และเพื่อนๆ น้องบูมเป็นคนที่มีบุคลิก พูดน้อย และมักจะห่วงผู้อื่นมากกว่าตัวเองอยู่เสมอ น้องบูมประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างแต่งหน้าทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด และทุกครั้งที่ออกไปทำงาน น้องบูมจะห่วงมากที่สุด นั่นคือคุณป้า เมื่อเวลาคุณป้าอยู่บ้านคนเดียว น้องบูมก็มักจะไหว้วานให้เพื่อนๆ มาคอยช่วยดูแล คอยนำอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้มาให้คุณป้าอยู่อย่างเสมอ คุณบูมนั้นเป็นคนที่ชอบทำงานมาก เพราะว่าน้องบูมนั้นคิดเสมอว่า อยากให้ป้ากับน้องสาวได้มีชีวิตที่สุขสบาย น้องบูมเปรียบเสมือนกับเสาหลักของครอบครัว ซึ่งในแต่ละวันนั้นน้องบูมมีงานเยอะมาก จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน น้องบูมเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก เหนื่อยแค่ไหนก็ยังสู้ เพื่อที่จะรับงานและทำงานให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็น เช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี ในช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านลุกขึ้นยืนค่ะ และต่อจากนี้ขอให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมส่งดวงวิญญาณของน้องบูมไปสู่สัมปายภพอันสงบสุขเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะ